ครับสวัสดีครับแหมโอ้โหพี่น้องผมขี่รถ มาจาก ควีนส์ทาวน์ตั้งแต่เช้า แล้วก็มาที่นี่นะสวยงามเหลือเกินเนี่ยฮะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าถามฝรั่งหน่อย ตรงนี้เขาเรียกอะไร
Milford Sound.
ฮะ
Milford Sound.
Milford Sound
In the hills. Mountains.
เห็นไหมของจริง ของจริงต้องถามของจริงดีกว่าเห็นนะฮะวันนี้อ่ะ ใครมาด้วยเนี่ยเมียผมเอง <laughs> ป้าแจงมานะ ป้าโชคใหญ่ นะลุงแก อันแน่ ท่านลองมาดู ท่านวิทย์ โอ้โห นู่นคนที่ถ่ายอยู่จิ๊กๆนั่นผู้นำเรา นะนำทางให้แก่เราอยู่ที่นี่6 ปีแล้วนะน้องแซน นะ น้อง แจน ชอบพูดผิดตลอดเลยนี่ สามีเขา มิลฟอร์ด
Milford
เจ้า
Sound.
โอเคสวยงามเหลือเกินดูเนี่ย โอ้โหผมโอ้โหมันสวยนะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ โอ้โห สวยจริงๆนะ เนี่ยฮะ ดูความงาม โอ้โห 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 ดูวิวเนี่ย ดูวิวสิ โอ้โห นี่ผมจะหลบรถคันนี้นะฮะถ่ายให้ดู โอ้โห สวย จริงๆนะฮะดูเนี่ย ดู โอ้อะไรกันวะเนี่ย ฮะ นี่ ดูข้างบน นะฮะ โอ้โหดูน้ำไหลลงมา จากฟ้า โน่นนะ ไหลลงมา โอ้โหสวย นะ ถนนก็โค้งมาโอ้โหสนุกขี่สนุกมาก นะ โอ้โห ดูนะ มันมีหิมะอยู่นะเป็นน้ำตกลงมา สวยงาม สวยงาม เอาดูรอบทิศนะฮะผมถ่ายให้ดูรอบทิศ นี่ รอบทิศ รอบทิศที่สวยงาม ภูเขาก็สวยนะ โอ้โห โอ้โห สวยนะฮะ นี่ทีมเรา <laughs> มากันพร้อมหน้า นะ5 คัน รถตู้อีก1 คันครับนะฮะโอ้โห สุดยอด มีความสุขดี โอ้โห นะฮะ <laughs> ความสุขของตาแก่ <laughs> สวัสดีครับ